สวนผักน่ะคือจะเป็นอาชีพของแม่ละอีนะเฮากินหยังอีเตอะ เฮากินหยังเฮาก็มาปลูกเฮาอยากกินหยังก็ปลูกเหลือกินก็แบ่งกันพ่อง ขายพ่อง ก่อนที่จะ มีโครงการนี้เกิดขึ้นแต่ก่อนแต่ที่แรกมันเป็นป่าเป็นนาและเป็นป่าและที่นี่แม่ก็คิดว่าต้องทำกลับมาอยู่บ้านมาต้องมาทำสวนแม่ก็คิดว่ามันแล้ง มันเกิดภัยแล้งมา น้ำสะก็แล้ง น้ำห้วยก็แล้งแม่ก็เลยมันต้องมีน้ำแหละพอดีมีโครงการนี้เกิดขึ้น พัฒนาชุมชนตุงจ้างเปิดมาอู้ว่านี่จะเข้าโครงการก่อ
สำหรับแปลงของนางเดือนคำยันนะครับเป็นแปลงที่ประเมินแล้วมีความพร้อมนะครับทั้งตัวเจ้าของแปลงเองนะครับเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานเป็นคนที่มีความขยันสร้างอะไรหลายๆอย่างในพื้นที่แปลงและก็มีความต้องการที่จะพัฒนาแปลงโดยครอบครัวของเจ้าของแปลงเองนะครับ มีความพร้อมมีความเข้าใจ
คิดล่ะ ต้องหาน้ำจุดแรกก็คือน้ำใจหักตัวเนาะ มีใจหักตัวถ้าใจบ่หักอันมีน้ำใจบ่หักก็บ่เกิดมันต้องมีน้ำและมีใจด้วยกัน แล้วตอนตีอยู่กรุงเทพนะเจ้าคิดพอในหลวงของเฮาแม่ก็คิดว่ากลับไปบ้านเฮาเฮามีตีเฮามีตี แม่ก็เลยมาคิดทำสวนครัวสวนผักอันเขาว่าปลูกไว้กินเปื่อนบ้านมาญาการตัวเขาก็บอกว่าก็เอาไปกินได้ก็เหลือจากนั้นแม่ก็เอาไปขายมาเพื่อมาบริหารอีกอย่างแม่ก็ฮักแม่บ่มีความรู้บ่ฮู้หนังสือแม่ก็ได้มาสวนผักน่ะคือจะเป็นอาชีพของแม่ละอีนะเฮากินหยังอีเตอะ เฮากินหยังเฮาก็มาปลูกเฮาอยากกินหยังก็ปลูกเหลือกินก็แบ่งกันท่อง ขายพ่อง เปิ่นมาหามาติดตามเปิ่นก็ติดตามดีว่ายอมรับอันสนใจเจ้าบ้านซึ่งแม่เนี่ยบ่มีความรู้อย่างสักอย่างเปิ่นก็แนะนำแล้วใจแม่ก็ฮักด้วย
ซึ่งครอบครัวเองเป็นครอบครัวที่ทำการเกษตรทั้งครอบครัวมีวิถีความคิดในการที่จะสร้างผืนนาให้เยอะที่สุดแต่การมาทำแปลงพื้นที่โคกหนองนาจะต้องปรับพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อสร้างแหล่งอาหารเพื่อขุดสระเพื่อทำคลองไส้ไก่ซึ่งจะต้องเสียพื้นที่นาไปอีกเยอะในการพูดคุยของเจ้าของแปลงกับครอบครัวเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายเป็นจุดเด่นเรื่องแรกส่วนจุดเด่นอันที่2นะครับในเรื่องของพื้นที่แปลงนะครับมีความเหมาะสมในการเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นตัวอย่างมีการบริหารจัดการน้ำได้ นะครับจัดการพื้นที่ป่าได้พื้นที่ของผืนนาได้นะครับครบองค์ประกอบโคกหนองนาสามารถจัดการน้ำได้อยู่ทั้งปี
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุ่งช้างนะคะ ได้ดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะคะ โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยการพัฒนาคนให้พึ่งตนเอง มีความเป็นเจ้าของ และบริหารจัดการโดยชุมชน พัฒนาหมู่บ้านหรือชุมชน ให้มีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นสังคมอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งณตรงนี้นะคะคือแปลงของนางเดือนคำยันนะคะ พื้นที่ 10 ไร่นะคะ ซึ่งได้มีการบูรณาการโดยการปรับพื้นที่โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 3135 เข้ามาปรับพื้นที่นะคะ แล้วก็มีการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของปลาพืชผักต่างๆนะคะ ก็จะมีหน่วยงานของประมงจังหวัด ปศุสัตว์อำเภอ ปกครองอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ แล้วก็ เทศบาลตำบลทุ่งช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งช้าง เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนในการดำเนินงานของโครงการจนประสบความสำเร็จนะคะ ก็ทำให้ครัวเรือนของนางเดือนคำยันนะคะ ที่เห็นเป็นรูปธรรมในเรื่องของการลดรายจ่าย เรื่องของการเพิ่มรายได้ในครัวเรือนนะคะ ก็จะนำผลผลิตพืชผักต่างๆในครัวเรือนเนี่ยไปจำหน่าย ในตลาดพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้าง เป็นพืชผักที่ปลอดภัยปลอดสารพิษนะคะอีกทั้งครัวเรือนสามารถมีเงินออมนะคะ การเอื้ออารีเอื้ออาทรกับเพื่อนบ้านนะคะ ที่เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ใช้ศูนย์เรียนรู้เนี่ยนำไปปรับใช้การดำเนินชีวิตของแต่ละครัวเรือนนะคะทำให้ครัวเรือนต้นแบบตรงนี้นะคะ สามารถที่จะส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น
เป็นครูพาทำในฐานของคนรักน้ำนะครับ ซึ่งในฐานคนรักน้ำก็จะสอนในเรื่องของการทำแซนด์วิชปลานะครับ ซึ่งจะช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อหัวอาหารปลา และยังมีการสอนในเรื่องของการทำจุลินทรีย์บอลในการทำจุลินทรีย์บอลคือการทำความสะอาดน้ำในสระให้ปลอดเชื้อโรคต่างๆ ภายในสระครับ แล้วป้องกันการเหม็นเน่า
ในส่วนที่จะพูดถึงนั้นคือผลผลิตทางการเกษตรประจำแปลงของนางเดือนคำยัน นั่นคือผลผลิตทางการเกษตรคือโกโก้ค่ะ ซึ่งโกโก้เนี้ยจะมีผลผลิตตลอดทุกปี และสามารถนำมาขายสร้างรายได้ให้กับเจ้าของแปลง ซึ่งผลผลิตจากโกโก้จะนำไปขายในท้องตลาด ราคาจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ20 บาท ในส่วนของโกโก้นั้นสามารถนำมาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มได้ในการทำนวัตกรรม นั่นคือโกโก้ nib ค่ะ โกโก้ nib นั้นจะสามารถทำเป็นผง เป็นช็อกโกแลตอัดแท่ง ซึ่งจะมีขั้นตอนในการทำหลายอย่าง ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตจากโกโก้ได้ค่ะ
เป็นครูพาทำและวิทยากรประจำฐานคณาทองคำก็จะมีหน้าที่ทำพวกน้ำหมักพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดเพื่อที่จะมาบำรุงพืชผักตามคันนาค่ะซึ่งฮอร์โมนไข่ก็จะมีหน้าที่ทำให้ผลิตดอกออกผลเยอะดอกไม่ร่วงเพื่อลดค่าใช้จ่ายในแปลงเพื่อให้เราได้กินผักที่ปลอดภัยไม่มีสารพิษตกค้างการทำพวกจุลินทรีย์พวกน้ำหมักต่างๆก็จะช่วยให้ดินดีด้วยค่ะ
ข้าเจ้าได้เข้ามาดูงานในแปลง ของนางเดือน เจ้าก็มาอบรมตีนี่เนาะข้าเจ้าก็มาดูแล้วก็รู้สึกว่าดีข้าเจ้าก็นำไปปฏิบัติในครัวเรือน เดี๋ยวนี้ข้าเจ้าก็ได้พืชผักสวนครัวเหมือนกับในสวนของนางเดือน ข้าเจ้าเอาไปไว้กินในครัวเรือน เหลือจากนั้นก็แบ่งให้เจ้าบ้านที่ใกล้เคียง ก็เหลือกินข้าเจ้าก็นำไปขาย เพื่อใช้จ่ายในครัวเรือน
แล้วก็มีเจ้าบ้านมีฮือกำลังอกกำลังใจ แล้วก็มีผู้นำมาดูงานก็ทำฮือแม่ มีกำลังใจ อันทำงานต่อไป แล้วก็สามารถจะฮือคนภายนอกมาเรียนรู้ในจุดนี้ ซึ่งป้าเดือนก็ยินดีต้อนรับไผมาป้าเดือนก็ต้อนรับ